สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการ์ดที่มีชื่อว่า Mind Master กัน Mind Master เนี่ยตัวมันเป็น Monster Tuner ธาตุแสงเลเวลหนึ่งเผ่า Psychic ที่พลังโจมตี หนึ่งร้อย แล้วก็ Defense สองร้อย ตัวมันทำอะไรได้ตัวมันก็บอกว่าคุณสามารถจ่าย life point แปดร้อย และสังเวย monster เผ่า Psychic หนึ่งตัว ยกเว้น Mind Master ในการที่จะ Special Summon Monster เผ่า Psychic หนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือว่าต่ำกว่าออกมาจากใน deck ได้ในสภาพหงายหน้าตั้งโจมตี อืมมันก็เป็นการ์ดที่ถ้าเกิดว่าใครเล่น yugioh มาเยอะๆเนี่ยก็จะเห็นช่องโหว่ของมันทันทีว่าไอ้ตัวเนี่ยเอฟเฟกของมันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn อืมตราบเท่าที่คุณมี life point ให้มันจ่ายตราบเท่าที่คุณมี body ให้มันสังเวยคุณก็สามารถที่จะกดเทคมันได้เรื่อยๆแล้วตัวที่มันโดดมาจาก deck เนี่ยมันก็ไม่ได้โดนใบเอฟเฟกด้วยนั่นหมายความว่าโดดมาแล้วก็กดเทคไอ้ตัวที่โดดมาจาก deck ได้ต่ออะไรต่อแบบเนี้ยครับ อืมเป็นการ์ดที่เอฟเฟกต์โกงมากไอ้ตัว Mind Master เนี่ยเนาะแล้วไอ้การจ่าย life point เนี่ยมันก็สามารถ cheat ได้ด้วยเอ่อโดยการเล่นการ์ดแบบ Telekinetic Charging Cell เนี่ยเนาะที่เอาไปสวมให้กับ Psychic Monster แล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนั้นจะจ่าย life point เพื่อ Activate Effect ของมันเนี่ยคุณก็จะไม่ต้องจ่าย life point ครับอืมคือไอ้แปดร้อยตรงเนี้ยไม่ต้องจ่ายครับหลังจากที่เอาใบนี้ไปสวมให้มันหรือว่าใช้ใบนี้ก็ได้ไอ้ Brain Research Lab เนี่ยไอ้ใบเนี้ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะจ่าย Life Point เพื่อ Activate Effect ของ Psychic Monster ที่คุณ control เนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายแต่ว่าให้แปะเคาน์เตอร์หนึ่งเม็ดใส่การ์ดใบนี้แทนการจ่าย Life Point ครับนั่นแหละเอ่อคือมันเป็น cost ที่สามารถ cheat ได้กับไอการจ่าย Life Point เนี่ยนะแล้วก็ไอตัว Mind Master เนี่ยมันเคยมีการแก้เทคมาแล้วรอบหนึ่งด้วยมันแก้เทคอะไรยังไงเนาะก็มาดูกันเดี๋ยวผมขอกด Google Translate ก่อนไอตัว text original ของมันเนี่ยดั้งเดิมของมันเนี่ยบอกว่าไอมันสามารถสังเวยตัวเองได้ครับอืมจ่ายแปดร้อยแล้วสังเวย Psychic Monster หนึ่งตัวบน field แค่นั้นเลยเออก็คือสังเวยตัวเองได้ตอนหลังก็แก้เป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยเนาะว่าห้ามสังเวยตัวเองต้องสังเวย Psychic Monster ตัวอื่นครับแต่ว่ามันก็ยังโดนแบนอยู่ดีเนาะ ต่อให้แก้เทคแล้วมันก็ยังโดนแบนอยู่ดีครับมันแก้เทคอะไรตอนไหนมันก็มีการแก้เทคตอนปี สองพันสิบสอง ครับ สองพันสิบสอง เดือน แปด วันที่ สิบเอ็ด ในแพ็คไอ้ Duelist Volume สาม เนี่ยเนาะ Duelist Edition Volume สาม เนี่ยมันออกมาตอนแรกคือปี สองพันแปด อืมแล้วอีก สี่ ปีต่อมาก็ค่อยแก้เทคแต่ว่าไอ้ตอนที่มันโดนแบนน่ะมันโดนแบนในตอนปี สองพันสิบเอ็ด เดือนกันยาใน banlist ของ โอ ซี จี นั่นก็หมายความว่ามันคือการ์ดที่โคนามิเขาแก้เทคมาแล้วและเขา reprint หลังจากที่แก้เทคแล้วด้วยแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างโคนามิเขาไม่กล้าที่จะปลดแบนการ์ดใบนี้ออกมาซึ่งผมว่าเราก็พอเดากันได้เนาะว่าเพราะอะไร คือไอตัวเวอร์ชันหลังแก้เทคเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากไอเวอร์ชันก่อนแก้เทคเท่าไหร่อ่ะ เออคือมันไม่สามารถสังเวยตัวเองได้ก็จริง แต่ว่าฟังก์ชันอย่างอื่นมันยังอยู่ครบเลย <laughs> ครับ มันเลยแบบยังพอทำ loop ได้อะไรได้เหมือนเดิมอะเนาะ อืม แล้วตัวมันอ่ะ มันคือ Emergency Teleport แบบที่มี body ด้วยอะเนาะ E-Tele เนี่ยมันคือการ์ดที่เป็น Quick Play Spell ที่เราสามารถใช้งานมันแล้วก็โดดตัว Monster Psychic ที่มี Level สาม หรือว่าต่ำกว่าจากบนมือหรือว่าใน deck ออกมาได้ใช่ปะเออแล้วแบบไอในตอน End Phase เนี่ยก็จะ banish ไอตัวนั้นหลังจากที่โดดมา เออคือมันคือ Emergency Teleport แบบที่มี body แต่ว่าไม่ได้มีข้อเสียตรงนี้เหมือน Emergency Teleport ด้วยเออโดดมาปั๊บก็ยังกดเทคได้ด้วยอะไรด้วย นั่นแหละครับ มันเลยแบบเข้าใจได้ว่าทำไมมันยังอยู่ใน ban list ต่อไปอะเนาะ เออก็เดี๋ยวเรามาดูไอ้ท่าต่างๆของมันกันว่าไอ้ตอนที่มันยังอยู่เนี่ยเขาเล่นท่าอะไรกันบ้าง ซึ่งผมหาเจอได้ประมาณสองท่านะ มันจะมีท่าที่เอ่อตั้งบอร์ดที่จะเอาตัว Naturia Beast กับไอ้ตัว Barkion ออกมาเอ่ออีกท่าหนึ่งก็คือเป็นท่า โอ ที เค มันจะเป็น Tenpai Dragon ของของปี สองพันเก้า อ่ะครับเอ่อคือไอตัว Mind Master เนี่ยในบิวนี้เนี่ยเขาจะ cheat เอาตัว Reinforced Human Psychic บอกออกมาเออแล้วก็โดดตัว Psychic Snail มาแล้วก็ปั๊มพลังมันแล้วให้ Psychic Snail มันอันเนี้ยเสกตีเบิลให้กับไอ้ไอ้พวกเนี้ยเนาะแล้วก็ทำการทำ โอ ที เค ไปอะไรไป ก็เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวท่า โอ ที เค กันก่อน อืม ถ้า โอ ที เค เนาะมันก็จะ e t e l y เอาตัวอันนี้ออกมา ผมใช้เวอร์ชัน pre errata นะ เออก็ก็โดดตัวมันออกมาแล้วก็จ่าย แปดร้อย แล้วก็โดดไอ้ตัวเนี้ยออกมายืนไอ้ตัวเคบอนส์เนี่ยเคบอนมันบอกว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ยเป็นเป้าในการโจมตีอ่ะเราก็จะสามารถจ่าย life point แปดร้อย แล้ว negate การโจมตีได้ ซึ่งมันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn ด้วย ก็สามารถใช้ตัวเนี้ยมาคอยยื้อกันตายได้อะไรได้แบบนั้นนะนะ เว้นแต่ว่ามันจะโดนมันจะโดนพวกไอ้ไลเกคิหรือว่า Dark Hole อะไรยิงออกแบบเนี้ยเนาะครับ อืมก็นั่นแหละ ถ้าถ้าได้ถ้าได้เริ่มก่อนก็จะจะทำแบบนี้กับไอ้บิวนี้ แล้วก็ชุบกลับมาแล้วก็ทำการรำไป โดดไอ้ Psychic Borg มา แล้ว Psychic Snail แจกตีเบิลเออแล้วก็โดดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ Snail มาอีก แจกตีเบิลอีกครับ เออไอ้พวกเนี้ยเทคมันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn เออแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว power injector เนี่ยก็ปั๊ม stat ให้กับไอ้ตัวบนบอร์ดได้อีก ได้เอ่อห้าร้อย เอ ที เค เนาะอืมแล้ว Psychic Borg ก็สองครั้งต่อ turn banish ไอ้ Psychic จากในหลุม แล้วก็ปั๊ม stat ให้ตัวเองห้าร้อยได้อะไรได้ ก็เนี่ยครับ บวกไปเยอะๆ เป็น สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ที่แบบ ตีเบิ้ลได้ แบบเนี้ยเนาะ ครับ เทนไปของปี ของปี สองพันเก้า เทนไปดากอนของปี สองพันเก้า แล้วก็ อีกอันหนึ่ง My Master Loop เนาะ อันนี้เนี่ยก็คือ โดด My Master มา แล้วก็ Normal อะไรสักอย่างไป แล้วก็สังเวยทิ้ง แล้วโดด Esper Girl มา เราจะโดด Esper Girl ออกมาอย่างน้อยสองตัว แล้วก็ โดดไอ้ตัวนี้มา ไอ้ Psychic Cleric เอ่อไอ้ตัวเนี้ยบอกว่าคุณสามารถที่จะ อ่ากดเทคมันแล้วโยนหนึ่งใบลงหลุมเอ่อหนึ่งใบจากมือลงหลุม แล้วก็ banish อ่า Psychic หนึ่งตัวจากในหลุมได้ ทีนี้กดไอ้ตัว อันเนี้ย My Master ในการ sac มันทิ้ง แล้วโดดไอ้ Psychic Cleric ตัวที่สองออกมา แล้วตัวเนี้ยพอมาลงหลุมไปอ่ะ เราสามารถที่จะสเปรย์ตัวที่ banish จากเทคของมันอ่ะ กลับมาบนบอร์ดได้ครับ อ่าสเปรย์กลับมาปั๊บ Esper Girl ก็บอกว่าถ้าใบนี้มันสเปรย์กลับมาจากโซน banish อืมคุณสามารถที่จะเอาหนึ่งใบจาก top deck ของคุณน่ะออกนอกเกมไปได้ แล้วถ้าเกิดว่าใบเนี้ยลงหลุมไปอ่ะเนาะก็จะเก็บไอ้ตัวใบนั้นน่ะที่คุณ banish ไปน่ะเอ่อกลับขึ้นมือคุณได้ครับ อ่าอย่างเงี้ย banish ไปแล้วกด My Master แล้วก็ sac น้องลงหลุม อ่า sac ลงหลุมปั๊บเอาไอ้ตัวนี้ออกมาเป็นรอบสามแล้วก็ เทคน้องเอ่อเทคน้องก็ทำงานในการเก็บกลับมา <laughs> ได้ Royal Operation แบบเนี้ยครับ นั่นแหละ เออแล้วก็ ทำแบบนี้ไปอีกสักประมาณครั้งสองครั้ง อ่ากลับมา อ่ากดอีก แล้วก็โดดตัวอันนี้มา Seeker เออกดอีก วนไป โดดอันนี้มาด้วยเอ่อ Psychic Witch แล้วก็เอ่อ synchro ขึ้นไอ้ตัวนี้ ตัวนี้สามารถที่จะ banish หลุม แล้วก็ heal ให้กับเราได้พันสองร้อย life point อ่า แล้วก็เนี่ยครับ Naturia Beast แล้วน้องก็เก็บ Solemn Judgment ให้เราเนาะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ sac แล้วก็โดดไอ้ตัว Seeker มา ทีนี้เวอร์ชัน Pre Errata มันสามารถ sac ตัวเองได้ ก็นั่นแหละครับ โดดไอ้ตัวนี้มาแล้วก็ synchro เวลหกขึ้นบาคิออน โอเค Beast ก็สามารถที่จะไอ้ negate spell ได้ แล้วก็บาคิออน negate trap ได้ครับ แล้วไอ้พวกเนี่ย effect negate ของพวกมันน่ะ ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn ด้วย <laughs> ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ Monster Reborn เนาะถ้าเกิดว่ามีก็ชุบไอ้ตัวนี้กลับมาแล้วก็ heal life point กลับมาได้ครับ แล้วก็หมอบเป็น Royal Operation กับ Solemn Judgment แบบเนี้ยเนาะ นั่นแหละครับ ก็ ว่าไงดีมัน มันก็ดู เป็นบอร์ดที่ไม่ได้ ไม่ได้มี negate เยอะอะไรมากเมื่อเทียบกับไอตัวยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเนาะแต่ว่า แต่มันก็น่ากลัวอยู่ <laughs> ครับเอาไอ้สองตัวนี้มายืนได้เนี่ยมันก็ น่ากลัวอยู่ครับกับไอ้ตัว มาตรฐานในยุคนั้นน่ะเนาะ อืมก็ประมาณนี้ครับกับไอ้ตัว Mind Master ที่ผมหาเจอก็มีแค่สองบิวนี่แหละเออไม่แน่ใจว่ามันมีบิวอื่นด้วยหรือเปล่าที่แบบอาจจะทำ เอฟ ที เค ได้อะไรได้ไม่แน่ใจเหมือนกันคือคือหาไม่เจอแต่นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับกับตัวคลิปนี้เนาะ อืมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ